สิบสอง คุณค่าแห่งความเป็นรัตนา ที่มุ่งที่จะให้ทุกท่านมีความเข้าใจว่าณปัจจุบันนี้ชีวิตมีแต่เพื่อสังคมและผู้ที่ร่วมทำงานด้วยกัน หนึ่ง บูชาคำสอนบวรพระพุทธศาสนา สอง ภักดีองค์ราชันอันยิ่งใหญ่ สาม รักชาติสยามความเป็นไทย สี่ งดงามด้วยวินัยใฝ่ซื่อตรง ห้า ความเมตตาปราณีมีแต่ให้ หก เป็นแบบอย่างเว้นอบายไร้ลุ่มหลง เจ็ด ทำความดีปรากฏไม่คดโกง แปด จิตมั่นคงในอารมณ์สมสตรี เก้า จิตกุศลบุญทานการศึกษา สิบ ปรารถนาช่วยเหลือเพื่อทุกที่ สิบเอ็ด เรามาจากประชาเป็นของประชาทุกนาที สิบสอง แสนภูมิใจในศักดิ์ศรีรัตนาสมสกุลรุ่งเรือง ขอให้วันคล้ายวันเกิดในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และทุกปี จงดลบันดาลให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นผู้ที่มีความปลอดภัยก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง จากใจจริงของท่านรัตนาสมสกุลรุ่งเรือง และเราทุกคนที่มุ่งหวังว่ามูลนิธิร่วมกตัญญูจะเป็นแหล่งแห่งพักพิงใจ เพื่อรวมกำลังให้ยิ่งใหญ่ สร้างและบรรเทาความเดือดร้อน ช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย ได้โอกาสตามเจตนารมณ์ที่ว่าเสียสละด้วยใจเพื่อรับใช้สังคม Happy Birthday คุณรัตนาสมสกุลรุ่งเรือง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Birthday คนดีคนที่เรารัก มีสุขมากๆกับความดีที่ท่านสร้าง ฟ้าอำนวย ร่ำรวยสวยไม่สาง Birthday สมหวัง สุขี Happy Birthday รัตนาสมสกุลรุ่งเรือง Happy birthday to you.